สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ 17:35 น.โดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริค่ะ และนี่ก็คือภาพต้นแบบที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์เป็นภาพจริงให้ได้ชมกันนะคะ ส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์อนุชิตชูสุวรรณค่ะ อาจารย์อนุชิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ
วันนี้จะใช้ภาพพิมพ์วูดคัตครับ
ค่ะ
ใช้แม่พิมพ์ทั้งหมด4แม่พิมพ์ครับ4สีครับ
มีความหมายอะไรคะภาพนี้
เรื่องราวเกี่ยวกับภาพนี้ก็เป็นเรื่องของความรักครับ เป็นการเดินทางของชายคนหนึ่งสู่ พื้นฟ้ากับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อาจารย์อนุชิตลอกลายจากภาพต้นแบบลงบนไม้อัด โดยใช้ดอกหน้าวัวเป็นสัญลักษณ์แทนการเดินทางจากพื้นดินสู่ฟากฟ้า ดอกกุหลาบแทนเป้าหมายอันสูงส่ง และพระจันทร์คือพลังแห่งความหวัง และในการแกะลาย อาจารย์อนุชิตใช้สิ่วตัววีขนาดเล็ก แกะตามเส้นร่างของดอกหน้าวัว ดอกกุหลาบและดวงจันทร์ ซึ่งเป็นเนื้อหาหลักของภาพ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดน้ำหนักบริเวณปลายตัวสิ่ว บังคับทิศทาง และหมุนแผ่นไม้อัดไปพร้อมกัน
จากจุดเล็กๆก่อนก็จะใช้ตัวเครื่องมือที่เป็นตัว V เป็นเหลี่ยมๆแกะบริเวณรอบๆก่อน ต่อด้วยตัว U ตามบริเวณขอบๆ จากนั้นพื้นที่ที่เราต้องการแกะทิ้งทั้งหมดเนี่ยเป็นที่กว้างๆเนี่ยเราใช้ตัวสิ่วตัวใหญ่ ก็เริ่มจากอันเล็กอันกลางและอันใหญ่
อาจารย์อนุชิตแกะแม่พิมพ์จำนวน 4 แผ่น และในแต่ละแผ่นจะมีเนื้อหาเป็นเรื่องราวเดียวกัน โดยแกะเป็นส่วนๆ ตามที่สีกำหนดไว้ตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบ ซึ่งในแต่ละแม่พิมพ์จะมีลักษณะของผิวไม้ที่นูนและเว้า
ส่วนที่เรา ต้องการให้มันโดนสีก็คือส่วนที่เป็นผิวนูนที่เราเว้นเอาไว้ ส่วนที่เราไม่ต้องการให้โดนสีเนี่ยคือส่วนนั้นคือเราต้องแกะออกทั้งหมด
เมื่อได้แม่พิมพ์ อาจารย์อนุชิตใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งสีเหลืองบนแม่พิมพ์ชิ้นแรกที่เป็นส่วนของดอกกุหลาบ ดอกหน้าวัวและดวงจันทร์ แล้วนำกระดาษมาวางบนแม่พิมพ์ ก่อนใช้ลูกกลิ้งกดน้ำหนักให้เนื้อสีติดบนเนื้อกระดาษ จากนั้นใช้ลูกกลิ้งกลิ้งสีชมพูบนแม่พิมพ์ชิ้นที่2ที่มีเนื้อหาเดียวกัน แต่แยกลักษณะบางส่วนออกไป นำกระดาษแผ่นเดิมมาวางบนแม่พิมพ์สีชมพูในขณะที่สีเหลืองเริ่มหมาด จากนั้นใช้ลูกกลิ้งกดน้ำหนักให้สีชมพูประสานเข้ากับสีเหลืองจนเกิดเป็นสีส้ม
พระจันทร์เนี่ยจากสีชมพูไปทับสีเหลืองก็กลายเป็นสีส้ม คือจะได้3สีในการพิมพ์2ครั้งครับ แล้วก็ในส่วนของ สี น้ำเงินสีฟ้าทับลงไปบนสีชมพูก็จะกลายเป็นสีม่วงขึ้นมาอีกหนึ่งสีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์สีม่วงเราอาศัยการพิมพ์2ครั้งเพื่อให้เกิดสีครั้งที่3
อาจารย์อนุชิตแนะนำว่าหากไม่ต้องการให้เกิดกระบวนการทับซ้อนของสีจะต้องรอให้สีเดิมแห้งก่อนแล้วจึงพิมพ์ซ้ำด้วยสีอื่นแต่หากต้องการกระบวนการทับซ้อนของสีก็สามารถพิมพ์ซ้ำตอนที่สียังหมาดหรือเปียกอยู่เพื่อให้สีผสมกันเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา ส่วนเนื้อสีที่ใช้สำหรับภาพพิมพ์มือต้องใช้เนื้อสีมากกว่าการพิมพ์ด้วยเครื่องโดยฟังจากเสียงขณะกลิ้งเนื้อสีถ้าหากเนื้อสีหนาสีจะหนืดจึงทำให้เกิดเสียงดังในขณะที่กลิ้งสี ท่านผู้ชมคะสำหรับภาพนี้นะคะต้องทำแม่พิมพ์ขึ้นมาถึง4ชิ้นด้วยกันเพื่อที่จะพิมพ์4สีนะคะการทำแม่พิมพ์หลายๆชิ้นแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงไหนคะ
อย่างแรกเลยคือเราสามารถนำแม่พิมพ์ที่เราพิมพ์เสร็จสิ้นจากการพิมพ์ครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำแม่พิมพ์มาพิมพ์เพิ่มหลังจากนี้ต่อไปได้จนกว่าแม่พิมพ์เนี่ยมันจะ ลบเลือนหรือว่ามันจะเกิดชำรุดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะใช้ได้จำนวนมากๆเลยสำหรับการพิมพ์ภาพนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อนุชิตมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
โดยปกติเราจะใช้น้ำมันสนในการทำความสะอาดอุปกรณ์การพิมพ์แต่เราก็สามารถนำน้ำมันพืชที่ใช้ในการประกอบอาหารมาทำความสะอาดอุปกรณ์การพิมพ์ได้เช่นกันและมีประสิทธิภาพในการเช็ดคราบสีได้ใกล้เคียงกับน้ำมันสนแต่มีข้อดีตรงที่น้ำมันไม่มีกลิ่นฉุนราคาไม่แพงและไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านลูกหลานทุกคนที่รอดูอยู่ <laughs> รวมทั้งพวก YouTube อ้าวดูผมอยู่วันนี้ เรื่องค่อนข้างจะมัน โอ้เรื่องค่อนข้างที่ตื่นเต้น เร้าใจโอ้โหคำถาม เอ้าวิทยามา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์เรียนกุลครับ โรงเรียนเพาะช่างครับ อยากถามอาจารย์เฉลิมชัยว่า ศิลปะกับนูดนี่มันมีความเกี่ยวพันสัมพันธ์กันยังไงครับ ครับ แล้วอาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
แม่เจ้า ผมเป็นคนอยู่วัดอยู่วามันมาถามอะไรเกี่ยวกับนุชแก้ผ้า มันน่าจะถามเกี่ยวกับพระกับเจ้า ผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้น้องทำไมมาถามเรื่องแบบนี้ มันบอกฟังอาจารย์มาบ่อยเรื่องพระเรื่องเจ้าเบื่อ เบื่อ นุชมันก็เป็นศิลปะอาจารย์พูดเรื่องศิลปะนุชสิ เอาละสิ คนวัดคนวาให้มาก้าวก่ายเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแต่ ในฐานะที่เป็นคนเขียนรูป <laughs> อยู่ในแวดวงศิลปะเห็นนุช สวยๆมาเยอะ <laughs> อย่าบอกว่าอาจารย์อาจารย์นี่แหมดูเหมือนกันเหรอดูแต่ดูงานศิลปะไม่ใช่ดูคนแก้ผ้า ดังนั้นต้องอธิบายนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับที่ไม่รู้จักนะครับมีถกเถียงกันประจำเกี่ยวกับเรื่องนุชมีเกจินุชเลยนะพี่นิวัฒน์กองเพียรเขาตั้งตนเป็นเกจินุช <laughs> คนเขาศรัทธาแกก็ตั้งแกไม่ใช่แกตั้งเองเขาตั้งว่าเป็นเกจินุช ผมก็ไปพูดเรื่องนุชหลายครั้ง นะครับต้องอธิบายเข้าใจว่านุชนั่นคือคนแก้ผ้าทั้งหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเรียกว่านุชต้องแก้ผ้าทั้งหมด นุชก็คือเปลือยเปลือยทั้งหมดแต่เปลือยเนี่ย สามารถนำมาสร้างงานศิลปะได้ไม่ว่างานประติมากรรมแกะสลักหินของมิเกลันเจโลแน่ไมเคิลแอนเจโลหรืองานเขียนรูปนูดของศิลปินหลายคนไม่ว่าพี่แนบผมก็เขียนนูดนะหลายคนเขียนนูด นะครับไอ้วสันต์ก็เขียนนูดใครต่อใครก็เขียนนูดกันทั้งนั้นนะแต่ว่าเขียนออกมาแล้วไม่ใช่รูปคนเปลือยธรรมดา แต่เป็นรูปสวยงาม ดังนั้นงานศิลปะนูดที่สวยงามนั้นจะต้องมี ความงาม ไม่ว่ารูปถ่ายไม่ว่ารูปวาด ไม่ใช่แก้ผ้าออกมา และเป็นศิลปะหมดไม่ใช่นะครับไม่ใช่มันต้องปรุงแต่งนำนูดนั้นมาปรุงแต่ง เห็นไหม นำนูดนั้นมาปรุงแต่งถ่ายรูปก็ทำให้แสงทำบรรยากาศทำเรื่องราวประกอบกันเข้าไปทำให้นูดนั้นมีค่าทางสุนทรียภาพคือความงามหรือวาดรูปก็เหมือนกันเอานูดมาเป็นสื่อเฉยๆแต่แสดงด้วยสีแสดงด้วยเส้นแสดงด้วย น้ำหนัก หรือระยะ สร้างนูดขึ้นมา เห็นไหมดูแล้วไม่น่าเกลียดดูแล้วไม่ใช่คนเปลือยเอาคนเอาเปลือยถ่ายรูปเฉยๆก็โป๊หรือนูดที่ action ไปสู่ทางกามารมณ์ ทางล่อยเข้นั่นก็อีกแบบหนึ่งนะครับแต่งานศิลปะไม่ใช่ล่อยเข้ดังนั้นงานศิลปะต้องปรุงแต่งต้องสร้างสรรค์เป็นนูดแก้ผ้ามาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ต้องเอา เขาเรียกว่าเอาธาตุของศิลปะเข้าไปใส่ เข้าใจไหมต้องมีธาตุของศิลปะก็คือเส้นแสงสีเงาพื้นผิวอะไรต่างๆเหล่านี้องค์ประกอบทุกอย่างต้องเป็นศิลปะอารมณ์ความรู้สึกต้องออกมาแล้วนำเราไปสู่การเข้าใจศิลปะ เข้าใจยัง พอเข้าใจไหมเวลามันน้อยพอก่อนแค่นี้สวัสดีครับ
อาจารย์อธิบายด้วยโอเคสู่พื้นฟ้าแล้วก็เป็นเรื่องราวของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคำ ว่าเสถียรน่ะมันงง
ดูใหม่ <laughs> อาทิตย์ลีหนันทกุลศิลปะกับนุชเกี่ยวกันอย่างไรโอ้โห แม่เจ้า อย่าบอกว่าอาจารย์อาจารย์นี่แหมดูเหมือนกันเหรอดูแต่ดูงานศิลปะไม่ใช่ดูคนแก้ผ้า